พี่น้องจ๋าลูกหลาน คันว่าฝันก็แม่น คันว่าบ่ฝันก็แม่น มันพอเคิมๆ ยายสิเว้าให้ฟัง ยายเว้าฟังงวดนี้ล่ะ งวดวันที่ 1 กันยานี่ล่ะ
เอาอัดผู้เดียวโดนข่อยนะมึง
วันที่ 1 กันยานี่ล่ะ ลองมึงงวดว่าหั่นก็ 567 ยายบ่ซื้อซื่อเด้ ยายว่าเลขอิหยังสิมาออกจังซี่ ยายเลยบ่ซื้อ 567 ว่านี่แหม ยายก็เลยบ่ซื้อแล้ว 567 ว่านี่แหม ยายก็ซื้อ 77 พุ้นแหม <laughs> งวดนี้เป็นสะลึมสะลือ เป็นคลับคล้ายคลับคลาย ยายว่า คันบ่ เอาไปลองมึงเด้อ คันบ่ 406 กับ 106 ตัดซื้อเอา ลองมึง เลขบนนี่ บนนี่เนี่ย บน คันบ่ 406 กับ 106 แต่ล่างบ่ทันได้ ได้บนมาก่อน คันบ่ 406 กับ 106 นี่ล่ะ ตัดซื้อเอา เอาไปลองมึงเด้อ เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มันฝัน มันบ่แม่นอีหลีนี่ล่ะ ยายก็ได้ ยายก็เลยมาบอกให้ลูกให้หลานฟัง หาเทื่อมันถืก หาเทื่อมันได้ เด้อลูกหลาน ยายซื้อคือเก่าล่ะ ยายคอเลขเนาะ ฝันเลขดีแท้ๆ เด้อ อันนี้บ่ฝันมันปิ๊งมา เลยเว้าให้ลูกให้หลานฟังซื่อๆ ดอก นั่นล่ะ มีเท่านี้ล่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อ หาเทื่อมันได้ หาเทื่อมันปัง ลองเบิ่ง เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อมันสิฝันอีกบ่ แต่ว่าใครว่าฝันที่มื้อที่แรกน่ะว่ามันคักอยู่ คันบ่ 106 ก็ 406 ซื้อเอา ซื้อกลับไปกลับมา ซื้อสองโตเอาเด้อ สามโตก็ลองเบิ่ง อย่าลองหลาย แต่ว่าสองโตนั่นลองเบิ่งโลด งวดเนี่ย งวด 1 กันยาเนี่ย อันนี้แหละจ้า สวัสดีจ้าลูกหลาน สวัสดีจ้า เฮงๆ รวยๆ เด้อ คิดฮอดลูกหลานอยู่เด้อ คิดฮอดคือเก่าล่ะ ยายบ่ค่อยสำบาย ยายก็เลยบ่ได้มาเว้าให้ฟัง นี่เด้อลูกหลานเด้อ